คู่พี่น้องเอี่ยมสอาดอันนา มูนาขยับขึ้นท็อป เก้า แบดมินตันหญิงคู่โลก คู่พี่น้องเอี่ยมสอาด อันนานันการจนนท์และมูนา เบญญาภาแบดมินตันหญิงคู่ชาวไทยแรงกิ้งขยับขึ้นมาเป็นคู่มือ เก้า ของโลกอย่างเป็นทางการ บี ดับเบิลยู เอฟ World Rankings ประกาศอันดับโลกนักแบดมินตันครั้งล่าสุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยรับปี สองพันยี่สิบสาม โดยอันดับที่น่าสนใจอยู่ที่คู่แบดมินตันหญิงคู่ชาวไทยอย่างพี่น้องเอี่ยมสอาดอันนานันการจนนท์และมูนาเบญญาภาที่อันดับ เก้า ขึ้นสู่คู่ท็อป เก้า ของโลกเป็นที่เรียบร้อย โดยนันการจนนท์และเบญญาภามีคะแนนอยู่ที่ หกสองห้าแปดห้า คะแนนขยับจากอันดับ สิบ ขึ้นมาเป็นคู่อันดับ เก้า ของโลกอย่างเป็นทางการ ซึ่งในปีนี้คู่พี่น้องเอี่ยมสอาดทำผลงานได้ยอดเยี่ยม โดยมีผลงานเด่นๆ คือการคว้าแชมป์ไฮโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ สามร้อย ที่เมืองซาบรุกเคนประเทศเยอรมนีรวมถึงการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการ เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงเทพมหานครก่อนคว้ารองแชมป์ในรายการนี้ด้านอันดับอื่นๆที่น่าสนใจคู่หญิงคู่กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับวิว รวินดาประจงใจอันดับโลกขยับเช่นกันโดยขึ้นไปรั้งอันดับ ห้า ของโลก วิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวอันดับขยับขึ้นเช่นกันโดยอยู่ในอันดับที่ เก้า ของโลก ขณะที่ประเภทหญิงเดี่ยวน้องเมรัชนกอินทนนท์ขวัญใจชาวไทยยึดอันดับ หก โลกรวมถึงครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ยังคงรั้งอันดับ สิบ ของโลกขณะที่ประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์กับปอป้อซับสิริแต้รัตนชัยหล่นลงมารั้งอันดับ สาม ของโลกในสัปดาห์นี้ โดยมีแต้ม เจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ แต้ม และคู่เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานยึดอันดับ สิบ ของโลกต่อไป